ชายคนหนึ่งซ่อนใบมีดไว้ในแปรงสีฟันไฟฟ้า เพื่อเตรียมพร้อมป้องกันตัวเมื่อเข้าไปอยู่ในคุก เควินถามเขาว่าจะเอาเข้าไปในคุกได้ยังไง เขาตอบว่าเคยฝึกซ่อนของไว้ในก้น แต่เควินก็ไม่คิดว่ามันจะ work เขาจึงตัดสินใจฝึกเจมส์ก่อนที่เจมส์จะเข้าคุก เขาจัดบ้านของเจมส์ให้กลายเป็นเหมือนเรือนจำ แล้วให้เจมส์ฝึกเห่าเลียนแบบท่าทางและสีหน้าของสุนัข เป้าหมายคือต้องการให้เจมส์ดูดุร้าย แต่เจมส์ก็ทำไม่ได้เสียที เควินจึงพยายามยั่วยุเขา โดยให้เขานึกภาพแฟนของตัวเองอยู่กับคนอื่น แต่แทนที่เจมส์จะโกรธเขากลับร้องไห้เพราะมันเป็นเรื่องจริง หลังจากนั้นเควินเริ่มสอนการต่อสู้ให้เจมส์ เจมส์เตะเควินอย่างแรงแต่ดันล้มเองจนลงไปกองกับพื้น ตอนนี้เขากลัวการเข้าคุกมากขึ้นเรื่อยๆ เขาหยิบกุญแจออกมาเพื่อจะหนี แต่เดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็เจอกับกับดัก คนรับใช้ฉายสปอตไลท์ส่องใส่แล้วขว้างประทัดใส่เขา จากนั้นก็มีหมาดุหลายตัววิ่งออกมา เจมส์รีบปีนขึ้นรั้วลวดหนาม แต่รั้วนั้นมีกระแสไฟฟ้า สุดท้ายแผนหนีก็ล้มเหลวขณะที่เขาใกล้ถึงเวลาต้องไปรายงานตัวเข้าคุก แล้วเควินก็บอกเขาว่า ตอนนี้เขาพร้อมเข้าเรือนจำแล้ว